สั่งบะหมี่ให้ลูกสองก้อน
เพราะว่าเราเสีย เราจ่ายให้เขาลงบัตร เป็นบิล ไปถามเด็ก
เด็กกินข้าวไหมอ่ะ
เดี๋ยว เกาเหลาเนื้อด้วยดีกว่ามั้ง กินข้าวที่นี่กัน อันนี้เกาเหลาเนื้ออันบ่ เนื้ออันบ่นี่ เนื้อตุ๋น เดี๋ยวกินข้าวที่นี่แหละก่อน ใส่พริกหน่อย ใส่พริกไปแล้ว เอาโหระพาไปกินด้วย พริก
เอาลืมพี่แมวเลย คั่วกลิ้งวันนี้อร่อยมากเลย โจ๊กกลับบ้าน
นี่เลยนะ นี่